เพราะมากครับ ขอเสียงปรบมือให้กับวง ผมขอตั้งชื่อวงแล้วกันนะครับวงนี้ชื่อวงดุริยางคสิงห์ นะฮะหรือสิงห์ออเคสตรานะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนึงครับให้กับนักดนตรี ของเรานะฮะ โดยเฉพาะน้องบอลนะฮะ <laughs> ดีครับเยี่ยมเลยนะฮะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานแถลงข่าวของเราในวันนี้น้องชานนท์เล่นเป็นใครครับ
ฮัลโหลครับ ผมรับบทเป็นก้องครับในเรื่อง
ชื่อกล้องนะฮะ
ครับผม
เชิญนะครับ
ในเรื่องของอมยิ้มก้องก็จะเป็นคนที่ เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่มีความผิดปกติทางร่างกายคือแสดงสีออกอารมณ์แสดงสีหน้าไม่ได้เลยที่เห็น
สีหน้าฮะ
trailer ไปแล้วครับผม ก็ความประทับใจ ก็อย่างแรกเลยก็คือตอนที่ไป cast ก็ ตื่นเต้นที่จะ cast ยังไงเพราะว่า ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เริ่มเข้ามาทำงานการแสดงอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นงานแรกๆที่เข้าไป cast แล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วก็หวังที่จะได้งานนี้มากๆอย่างแรกเลยเพราะว่ามันเป็นงานแรกๆตอนแรกผมไม่ค่อยมีงานแบบ
โอ้ ครับ
<laughs> หวังมากๆว่าเป็นเพราะว่าแล้วอีกอย่างพอได้รู้ว่าเป็นงาน
เทิดพระเกียรตินะ
โครงการเทิดพระเกียรติก็ยิ่งอยากเล่นมาก
โอ
แล้วพอ
้
พี่นักโทรมาเองเลยพี่นักโทรมาบอกผมเองเลยว่านนท์ผ่านนะผมก็ดีใจมากบอกทุกคนในบ้านแล้วก็ เล่น ครับ
ก่อนที่จะมาเล่นภาพยนตร์นี้น้องชานนท์เคยเล่นละครหรือเล่นมิวสิกวิดีโออะไรที่ไหนมาบ้างไหมครับ
ผมเคยเล่นหนังสั้นของพี่เต๋อนวพลครับชื่อพัชชาอีเซ็กซี่ถ้าเกิดใครได้ดูใน
อ๋อ
YouTube อาจจะเคยเห็นผ่านตาบ้างครับ
นะฮะปีนี้อายุเท่าไหร่ครับน้องชานนท์
ปีนี้18แล้วครับเอ้ยปีนี้19ครับ19มิถุนายน
โอ้ 18 19โอ้นะฮะอ้าวขอบคุณมากครับต่อไปน้องยานีนะฮะเชิญครับ
ค่ะก็ Ploychompoo ค่ะชื่อเล่นชื่อ Ploychompoo
Ploychompoo เชิญน้องพลอย
ค่ะก็รู้สึกอย่างแรกก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เล่นหนังเทิดพระเกียรติซึ่งก็เล่นให้ ก็ในหลวงค่ะ <laughs> แล้วก็ได้รับบทเป็นดาว
อืม
ซึ่งก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจสูง
อืม
ความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ เป็นคนที่โฟกัสที่รูปลักษณ์ภายนอกมากกว่าสิ่งที่อยู่ในจิตใจ
อืม
ซึ่งอมยิ้มมันก็สอนให้รู้ว่าเราควรจะดู เราควรจะประเมินค่าของคนไม่ใช่ที่หน้าตาแต่ว่าที่จิตใจค่ะ
อืม โอ้นะฮะคือ message หรือ สารที่เขาพยายามจะสื่อถึงคนดูด้วยโอ้เยี่ยมเลยนะฮะแล้วก็
ใช่ค่ะ
รู้สึกประหม่าครับ เจสซี่รู้สึกประหม่าไหมครับแสดงกับน้องชานนท์เป็นเรื่องแรก
ก็มันก็เป็นผลงานแรกๆของ Ploychompoo เลยด้วยเพราะว่า
อ๋อเหรอฮะใหม่ด้วยกันทั้งคู่เลยว้า
ใช่ค่ะ
วนะฮะ
ก็รู้สึกว่าท้าทายด้วยเพราะว่าต้องเล่นกับ ก็ต้องเล่นกับกล้องซึ่งก็เป็นคนที่แบบ แสดงสีหน้าออกไม่ได้เลยซึ่งมันก็ท้าทายพอสมควรค่ะ
ครับน้องชานนท์ในอะไรนะในกองถ่ายนี่เขาเฮฮาปาร์ตี้ไหมครับน้องพลอย
ชอบแกล้งหนูตลอดเลย
เอาเลยเป็นหนุ่มชอบอำนะฮะโอเคแสดงว่าที่เล่นเป็นจ่าเฉยนี่ต้องฝืนจริงๆนะฮะต้องอินกับบทจริงๆขอบคุณมากครับเอาเราไปน้องๆเด็กๆนะฮะทั้งสามนะครับ